Innovative Health Promotion Thammasat Podcast 13 ปีที่ยืนหยัด ร่วมสร้างสังคมแห่งสุขภาวะ สาขาวิชาการสร้างเสริมสุขภาพเชิงนวัตกรรม คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อทำไมต้องพูดเรื่องเพศในวัยรุ่นค่ะ ในปัจจุบันนะคะ แม้ว่าโลกจะเปิดกว้างแค่ไหน แต่ทำไมการคุยเรื่องเพศยังเป็นเรื่องที่เขินอายกันอยู่ บางทีเราก็จำเป็นต้องหรี่เสียงให้เบาที่สุดเวลาจะคุยเรื่อง sex เพราะหลายคนยังติดภาพว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ควรเกิดขึ้นเฉพาะในที่ลับ ไม่ควรนำมาไขกันในที่แจ้ง ทั้งที่บางคำถามเป็นเรื่องที่ควรรู้ เพราะมันคือเรื่องสุขภาพทางเพศ หรือความเชื่อเกี่ยวกับการป้องกันความเสี่ยงต่างๆ ที่ส่งผลร้ายแรงกับชีวิตค่ะ จากการศึกษางานวิจัยของต่างประเทศนะคะ พบว่าวิธีการที่ได้ผลที่ดีที่สุดในการชะลออายุที่เริ่มมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกของเด็ก และลดอัตราการตั้งครรภ์ของวัยรุ่น คือการให้ความรู้เรื่องเพศศึกษา โดยให้ความรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เด็กยังเล็ก ยิ่งอายุน้อยเท่าไหร่ยิ่งดี และต้องให้ไปเรื่อยๆ ซ้ำๆ ผ่านวิธีการที่หลากหลาย เช่น การพูดคุยของพ่อแม่ หนังสือภาพประกอบ นิทาน วิดีโอ คลิปการ์ตูน การเล่นการสอนในชั้นเรียน และกิจกรรมในชุมชน โดยการสอนเรื่องเพศศึกษาตั้งแต่เด็กจนถึงวัยรุ่น หรือวัยผู้ใหญ่ตอนต้น ซึ่งคนที่มีบทบาทในการสอนเด็กเรื่องเพศศึกษา ไม่ใช่แค่ครู บุคลากรทางสาธารณสุข หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้น แต่คนในครอบครัวเป็นส่วนที่สำคัญในการให้ความรู้เรื่องนี้กับเด็ก ในทางกลับกัน ผลที่ตามมาจากการที่ครอบครัวขาดการสื่อสารพูดคุยเรื่องความรู้เพศศึกษากับเด็ก จะนำไปสู่ปัญหาต่างๆ เช่น การมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุน้อย การตั้งครรภ์ไม่พร้อม การติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ และการถูกละเมิดหรือเอาเปรียบทางเพศ ดังนั้น เมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นที่มีการเปลี่ยนแปลงร่างกายหลายอย่าง เด็กจะยิ่งอยากรู้และทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น หากเด็กได้รับความรู้และการสอนที่เหมาะสมจากผู้ใหญ่นั้น จะช่วยลดโอกาสในการหาคำตอบเรื่องนี้จากที่อื่น เช่น การถามเพื่อน การหาคำตอบจากอินเทอร์เน็ต หรือการหาคำตอบด้วยตัวเองค่ะ โดยการไปมีเพศสัมพันธ์ เพราะอยากรู้ว่าจะรู้สึกยังไง การที่เด็กทำอะไรโดยไม่มีคำแนะนำจากผู้ใหญ่ มีโอกาสมากที่เด็กจะทำผิดพลาดหรือถูกล่อลวง เพราะความสามารถของเด็กในการยับยั้งชั่งใจ และคิดถึงผลที่ตามมาจากการกระทำนั้นๆ ยังมีน้อยกว่าผู้ใหญ่ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องทำความเข้าใจก็คือ เรื่องเพศเป็นเรื่องที่เด็กต้องเรียนรู้และหาคำตอบให้จนได้ ไม่ว่าจะใช้วิธีการใดก็ตาม หากเด็กได้เรียนรู้สิ่งที่ถูกต้อง และไว้วางใจที่จะถามหรือปรึกษาผู้ใหญ่ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าการที่เด็กไปหาคำตอบด้วยตัวเองค่ะ ความเข้าใจของคนบางส่วนยังเข้าใจว่าการให้ความรู้เรื่องเพศควรเริ่มให้ตอนเด็กเข้าสู่วัยรุ่น เพราะเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลงมากที่สุด เนื้อหาส่วนที่ให้นั้นมักจะเป็นเรื่องการป้องกันโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ วิธีการคุมกำเนิด การเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย แต่ในความเป็นจริงแล้ว การให้ความรู้เรื่องเพศศึกษานั้นมีหลายมิติ ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความรู้ด้านการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตามวัยต่างๆ พฤติกรรม การแสดงออก บทบาททางเพศที่เหมาะสม และสุขอนามัยทางเพศตามวัยค่ะ จะเห็นได้ว่าเนื้อหาสาระสำคัญด้านเพศศึกษาที่เด็กต้องรู้และเข้าใจนั้น สามารถเริ่มสอนได้ตั้งแต่ยังเล็ก แต่พบว่าผู้ใหญ่มักจะมีความลำบากใจหรือว่าอายที่จะพูดกับเด็กในเรื่องเพศค่ะ สาเหตุส่วนหนึ่งน่าจะมาจากวัฒนธรรมของไทย ที่เห็นว่าเรื่องเพศศึกษาเป็นเรื่องในที่ลับ ไม่ควรนำมาพูดถึงในที่แจ้ง หรือเป็นค่านิยมส่วนตัวของบุคคลที่ไม่นิยมเปิดเผยข้อมูลเรื่องนี้ บางคนอาจมีทัศนคติว่าการที่ผู้ใหญ่พูดคุยกับเด็กในเรื่องเพศ จะยิ่งเป็นการชี้โพงให้กระรอก หรือยุให้เด็กยิ่งอยากรู้อยากเห็น แล้วก็อยากลองค่ะ เพราะฉะนั้นการให้ความรู้เรื่องเพศ หรือเพศศึกษาเป็นเรื่องจำเป็นต่อการเรียนรู้ และมีความสำคัญมาก เพื่อให้กลุ่มวัยรุ่นในวัยเจริญพันธุ์ก้าวผ่านช่วงเวลาที่สำคัญของชีวิตได้อย่างรู้เท่าทัน มีความเข้าใจถึงอารมณ์ความรู้สึก ความคิดที่แตกต่าง เข้าใจถึงความรัก การรักษาความสัมพันธ์ การดูแลตัวเอง และมีวิธีคิดวิธีเลือกที่นำไปสู่การมีสุขภาวะทางเพศ และมีอนาคตที่สดใสต่อไปค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะ ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็เข้าไปติดตามได้ที่นิทรรศการออนไลน์ Sexual Health และ Line Official Sexual Health รวมทั้ง QR Code ในเพจ FPH Thammasat แล้วพบกับประเด็นน่าสนใจได้ในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราได้ที่ Facebook Fanpage Health Promotion Thammasat และ FPH Thammasat อย่าลืมติดตามกันอย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ